ฮาเลลูยา โอ้ชาราบาบาบายาดายาดา เอสารายาดายาดายาดา ใช่แล้ว ขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ท่ามกลางเรา ขอฤทธานุภาพของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ที่นี่ในเวลานี้ ให้เราชูมือของเราขึ้น แสวงหาการเจิม แสวงหาการเจิม ฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่เทลงมาเหนือชีวิตของท่าน เหนือชีวิตของท่าน โอ้ชาราบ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 ายาดา ปลดปล่อยในนามพระเยซูคริสต์ ฤทธิ์เดชของพระเจ้า ฤทธิ์เดชของพระองค์ได้ปลดปล่อยเราทั้งหลาย เอสาราบาบาบายานาโซโด เอสาราบาบายานาซันดา เอราบาบาบายานาโซโด ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ เราเข้ามาพึ่งพาพระองค์ เราเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ขอการเจิมและฤทธิเดชของพระองค์ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่โดยความสามารถไม่ใช่โดยสติปัญญา แต่โดยพระเจ้าของเรา โดยพระเจ้าของเราทุกสิ่งเป็นไปได้ และไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า เราเชื่อในพระองค์ เราเข้ามาพึ่งในพระองค์พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งพาของเราเราวางใจเราเชื่อในเราพึ่งพาพระองค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา เรามีความเชื่อในพระองค์และไม่สงสัย ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าเห็นภาพกำแพงเยริโค เป็นกำแพงหนาสองชั้น และสูงตระหง่าน ไม่มีทางที่มนุษย์จะบุกเข้าไปได้ ไม่มีทางที่กองทัพอิสราเอลจะฝ่าเข้าไปได้ พระเจ้าให้เขาเดิน รอบกำแพง และวันที่เจ็ดพระองค์ให้เขาตะโกนร้อง และทันใดนั้น เกิดแผ่นดินไหว พระเจ้าเขย่าแผ่นดิน จนกำแพงหนาสองชั้นได้พังทลาย ไม่มีอุปสรรคใดๆที่ขวางและปิดกั้น การงานอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระองค์ เมื่อพระเจ้าให้โมเสสนำ ชนชาติฮีบรูออกจาก การเป็นทาสในอียิปต์ และกองทัพของฟาโรห์ได้ส่งกองทหารไล่ล่าเพื่อจะจับกลับมาเป็นทาสอีกครั้งหนึ่ง เขาเดินทางมาสุด ชายฝั่งของทะเลแดง ข้างหน้าคือทะเลแดง ทะเลที่ขวางกั้น เบื้องหลังคือกองทัพทั้งรถรบและรถม้า เสียงกึกก้องและขนอง ชีวิตของท่าน ชีวิตของคนบางคน อาจจะเป็นเหมือนชาวฮีบรู ในสถานการณ์นั้น ถูกปัญหาขนาบ ทั้งหน้าและหลัง แต่พระหัตถ์ของพระเจ้าไม่เคยสั้น และฤทธิ์เดชของพระองค์ไม่จำกัด พระเจ้าได้ส่งลมพายุได้แหวกน้ำทะเลให้เป็นกำแพงสูง เมื่อพระองค์บอกโมเสสให้ยกไม้เท้าขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่า ขอพระเจ้า เป็นคำอธิษฐานที่ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือ และขอฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ทรงทำอัศจรรย์ เมื่อโมเสสยกไม้เท้าขึ้น พระเจ้าส่งลมพายุกล้า พัดน้ำแหวกเป็นกำแพง และเกิดดินที่แห้ง ทั้งหินและทราย พื้นทะเลกลายเป็นที่แห้ง เพื่อให้ชนชาติของพระเจ้าได้ข้ามทะเลแดงไปอีกฟากหนึ่ง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในสายตามนุษย์ แต่เป็นไปได้เสมอสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระองค์ หญิงโลหิตตก รักษาตัวมาสิบสองปี หมดเงินไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ โรคที่นางเป็นเป็นโรคเรื้อรัง โรคประจำตัว ที่หมอก็ไม่สามารถรักษาได้อีกแล้ว แต่เพราะนางมีความเชื่อ นางรู้ข่าว คนหายโรคและนางเกิดความเชื่อ และนางคาดหวังว่า ถ้านางสัมผัสโดนชายฉลองขององค์พระเยซูคริสต์ ฤทธิเดชที่อยู่ในพระองค์นั้นจะทำให้นางหายโรคได้ นางก็ฝ่าฝูงชน และเบียดเสียดผู้คนมากมายเข้าไป เพื่อจะใกล้พระเยซู และเมื่อถึงระยะที่มือนางเอื้อมไปถึงจับที่ชายฉลองของพระเยซูคริสต์ ฤทธิเดชขององค์พระเยซูคริสต์ฤทธิ์ซ่านได้ไหลผ่านพระองค์ เข้าสู่ร่างกายของนาง และในทันใดนั้นโลหิตที่ไหลอยู่ก็หยุดทันที นางหายโรคทันที ขอบคุณพระเจ้า นางหายเพราะความเชื่อของนาง พี่น้องที่รัก จงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อ ชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นก็ความเชื่อ ดำเนินอยู่บนความเชื่อ และสุดท้าย โดยความเชื่อ เราจะอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร์ จงมีความเชื่อเถิด จงมีความเชื่อ อย่าวิตกกังวล อย่าสงสัยแต่จงไว้วางใจ อาเมนขอบคุณพระเจ้า จงมีความเชื่อ ฮาเลลูยา